มันไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรแตกต่างอะไรเลยนะครับ อันใครอยากจะไปไหน ใครอยากจะเที่ยวอะไร อยากจะไปทำอะไรก็ตามสะดวกนะ ตามสบาย แต่บางคนมันชอบเอามาติติงนะครับ ก็ไม่เข้าใจมันเขาทำผิดตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ฮะ เออเขาทำผิดอะไร เออ เขาบอกว่ากูก็ต้องออกมาพูดติติงเขา มันว่างั้น เอาแล้วเขาทำผิดอะไรวะเนี่ย เออ ใช่ไหม ไม่เข้าใจว่าต้องเอามาวิพากษ์วิจารณ์นี่เขาเขาทำผิดเหรอ ทุกอย่างเนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยผิดทั้งนั้น <laughs> ไม่มีเรื่องไหนที่ไม่เคยผิดนะเออสวัสดีครับคุณนอนจันทร์นะครับคุณมารี่นะครับ สวัสดีคุณระดาด้วยนะคุณจันดีนะครับ คุณจามมี่นะครับ สวัสดีครับผม คุณอาชเดชนะครับ สวัสดีครับผมทักทายกันเนาะนี่แหละ อ่า คุณจักรพงศ์นะครับ สวัสดีครับผม คือถ้าไม่ติสักเรื่องหนึ่งก็คงไม่ได้อีกแหละ เอฟ ซี นะเออถ้าไม่ติเขาสักเรื่องหนึ่งได้ไหมไม่ได้แอดก็ว่าไม่น่าจะได้นะเออต้องติ ติฉินนินทา เอามามูลี่เขานู่นนี่นั่นนะครับ เออ แต่พอเวลาเขาติเอามั่ง เอาครอบครัวตัวเองมาโดนตำหนิบ้าง โอ้ไปเอาเข้ามาทำไมเขาไม่มีข้อเกี่ยวเขาไม่เคยเล่นโซเชียลเลยนะเออเอาครอบครัวเขามาเล่นทำไมแน่ เห็นไหมแล้วทีมันไปเล่นครอบครัวเขาล่ะถามว่าเขาเล่นโซเชียลไหมไม่เขาก็ไม่ได้เล่นโซเชียลเหมือนกัน เออ แล้วทำไมมันพูดได้อะมันเอามาเล่นได้นะถามหน่อยถูกไหมเออ แต่แต่เวลาเขาเอาครอบครัวตัวเองมาเล่น เอาเอาครอบครัวตัวเองมาแขวนบ้าง โอ้ยเด่นนะครับ เด่นทนไม่ไหว แต่ตัวเองพูดเขาเนะ่ะพูดได้หมดไม่มีผิดเลย ไม่มีผิดกติกาใดๆทั้งสิ้นเลย แม้กระทั่ง อ่า แม่แม่ยายยายนะครับ ตาตาเนี่ยซึ่งเขาก็ไม่ได้เล่นโซเชียล เออ แล้วเอามาแขวนเขาได้ไหมสบาย <laughs> ไม่มีผลนะ มันบอกโอ้โหไปเที่ยวที่ไหน เออ มาจากไหนไกล เออ ไม่ซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาทำไมไปรบกวนชาวบ้านเขาให้มาปลุกมาทำกับคงกับข้าว เออ ไม่สนใจเขาเหรอ เออ ไม่พูดง่ายๆอ่ะ อ่า ไม่ไอ้นี่เขาเหรอ เออ ไม่ คือเหมือนกับทำไมไม่เห็นใจเขาบ้างนะ เหมือนกับว่าไปรบกวนเขาอะ ในลักษณะนั้นนะครับ คุณโยโย่นะสวัสดีครับผมนะครับเออ ไม่ได้ก็เจอกันหลายวันไม่รู้อ๋อยังไอ้นี่อยู่เนาะ กาญจนานะครับสวัสดีครับผม ก็คือไม่เกรงใจเขาบ้างนะประมาณนั้น อ้าว เขาก็เต็มใจนะเขาก็ อ่าย่าชี้เขาโทรมาบอกแล้วบอกว่า อ่าให้ทำกับข้าวให้ช้างใหญ่หน่อยนะ เออ แต่มันก็ไปตำหนิไปว่าเขา อ่า ไปว่าเจ๊ขาเบียดเขานะ <laughs> เออเนี่ยทำให้เขาลำบากเขาว่างั้นต้องลุกขึ้นมาทำกับข้าว เออ โอ้โหนะมันพูดซะนะครับมันดูเหมือนจะพูดดีนะแต่มันไม่ใช่นะมันก็หลอกด่าเขาด้วย เออหลอกว่าหลอกด่าเขา หาว่าเขาต้องย้ายก้นใหญ่ๆขึ้นมา เออโอ้โหนะมาทำกับข้าวให้ลุงป้า เออเห็นไหม เขาเต็มใจทำมันจะมีผิดตรงไหนถามหน่อยนะครับเออเขาไม่สนใจนี่เขาหมู่บ้านเดียวกัน เออเขาเป็นเพื่อนบ้านกันเออถามว่ามันมีเพื่อนบ้านอะไรกับใครไหมน่ะไม่มี เห็นไหมมันต่างกันไหม เอฟ ซี ต่างกันนะ กับคนที่มีเพื่อนบ้านกับคนที่ไม่มีเพื่อนบ้านพวกนี้มันไม่มีไม่มีมนุษยสัมพันธ์ เออมันจะทำอะไรมันก็ทำแต่ ตามลำพังมันจะเจ็บป่วยยังไงมันก็ต้องกระเสือกกระสนไปหา หมอหามดหาหมอเพราะอะไร ก็เพื่อนบ้าน เขาก็ไม่มีไง เอออยู่กันแค่นั้นแหละตามลำพังเพราะอะไรคนแบบนี้จะไปมีเพื่อนบ้านที่ไหนได้ ในเมื่อญาติพี่น้องมันยังไม่เอาเลย นะ นับภาษาคนอื่นเพื่อนบ้านมันจะเอาเหรอมันก็ไม่เอา เมื่อดูหน่อยว่ามันมีเพื่อนที่ไหนไม่มี อะไรก็ยกให้ เอ่อยกให้คนอื่นทั้งนั้นอ่ะผิดขนาดไหนก็คนอื่นผิดหมด เออเนี่ยที่ที่ฉันเล่าเนี่ยก็เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเออเขาเล่ามาเออนะ เพราะจริงๆฉันไม่รู้เรื่องหรอกแต่คนอื่นเขาเล่ามาฉันก็เลยเอามาบิด โอ้โหนะ เออมันต้องบิด ถ้ามันไม่บิดนะ ก็ไม่มีใครสนใจมันไงเออมันต้องเอาเรื่องราวคนอื่นเข้ามาบิด เอามาพูด คนนี้มันพูดง่ายๆมันสร้างมันช่างเกลียดได้ใจจริงๆนะ เอฟ ซี นะเออเกลียดได้ใจจริงๆ <laughs> สวัสดีคุณอนงด้วยนะครับผม เออ เจริญพงศ์นะครับสวัสดีครับผมคุณออปโป้นะครับ เห็นไหมล่ะ เอฟ ซี เขาเป็นคนแบบนั้นเออเขาเป็นคนแบบนั้นเพราะว่า ต้องให้คนอื่นเขาด่า เออเขาก็ด่าจนเขาด่ามาจนไม่รู้กี่ปีกี่ปีนะเขาลุมสาปแช่งมันลุมด่ามันแต่มันก็ทนทายาทเหมือนกัน เออ มันก็ผ่านวิกฤตการณ์นั้นมาได้เหมือนกันนะ เอฟ ซี ผ่าน อ่าตรงที่เขาสาปแช่งเออมันก็ทนดีเหมือนกัน เอออย่างหนามันว่าบอกเขาคนอื่นโอ้ยนี่คนอื่นเนี่ยหนาอย่างหนา เออบิดเบือนนู่นนี่นั่น แต่ถามว่าเปรียบเทียบกับมันแล้วเนี่ยแอดว่า แม่นอกไส้เนี่ยบิดเบือนหนักกว่าเพื่อนเลย เออ คือออกแนวพูดง่ายๆว่าออกแนวขวางโลก เออออกแนวขวางโลก ไม่ใส่ใจ ใช่ครับผมคุณอนงนะครับ มันมันมันสมควรแล้วหรือนะครับไม่รู้ว่ามันถ้าถ้าเรื่องการเอาคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์มันไม่สมควรอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่โดนคดีได้ไงมันก็โดนคดีเยอะแยะก็เพราะว่าการที่มันวิพากษ์วิจารณ์ผิดแนวทางไง เออ คนเราเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมถูกไหม วิพากษ์วิจารณ์ในคดีต่างๆที่มันได้ประโยชน์สังคมเขาได้ประโยชน์อย่างนั้นนะมันไม่ผิดหรอก เออเราจะค้นหาความจริงอันไหนที่มันคลุมเครือเนี่ยเรามาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอันนี้มันโอเคเพราะมันคนอื่นที่เขาฟังเนี่ยมันได้ประโยชน์ แต่ที่มันวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องชาวบ้าน เออเรื่องชาวบ้านซึ่งสังคมไม่ได้อะไรเลย มันก็พยายามชี้นำให้สังคมก็เห็นว่าอ่า อะไรนะครอบครัวนี้ไม่ดีครอบครัวนี้เป็นเป็นอะไรที่เลวอะไรอย่างเงี้ยมันไปชี้นำแบบนั้นนะ ซึ่งตามหลักเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ใน เรื่องราวของสังคมรอบคือมองมุมกว้างๆอ่ะ เอ่อในคดีความต่างๆที่มันยังคลุมเครืออย่างเงี้ยเราวิพากษ์วิจารณ์ได้ อ่าวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่ที่ทำงานว่าเอ๊ะมันทำงาน อ่าขาวสะอาดหรือเปล่าทำงานผิดหรือไม่หรือยังไง เอ่อทำไมมันคดีไม่คืบหน้าทำไมเป็นเพราะอะไรยังไงอันนี้มันวิพากษ์วิจารณ์ไปได้เลย เป็นเรื่องที่สังคมเขารับได้อยู่แล้วแล้วมันเป็นประโยชน์กับสังคม อันนี้ถามว่าสังคมได้ประโยชน์อะไรไม่ได้อะไรทุกอย่าง เออสังคมก็จะมองว่าเอ้า จริงหรือเปล่า เออก็จะมองไปตามที่มันพูดอะจริงหรือเปล่าวะเออเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ ใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นหนึ่งแล้วสวัสดีคุณประสิทธิ์ด้วยนะครับผม เออ มึนไม่ใช่เล่น <laughs> โอ้โหมันมึนจริงๆด่ายังไงมันก็ไม่สนใจ ว่ายังไงมันก็ไม่สนใจ เขาลุมเล่นงานมันทั้งบ้านทั้งเมืองมันก็ไม่สนใจ เออ ใช่มันไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ เออที่ผ่านมาเนี่ยเขาเล่นงานมัน เอาพูดง่ายๆมันก็มีแต่คำพูดนั่นแหละ อืมแต่คำพูดมันทำให้คนอื่นเขาเสื่อมเสียไง ทำให้คนอื่นเขาเสียหายเพราะว่ามันไปชี้นำสังคมให้สังคมคิดไป ตามแนวทางมันที่มันพูด เนี่ยแหละความเสียหายแต่เวลาเขาทนไม่ไหว เขาก็เริ่มเอาครอบครัวเข้ามาเล่นครอบครัวมันไปเล่นเออเอาครอบครัวมันไปแขวนบ้างโอ้ยมันก็ทนไม่ไหวสิครับคราวนี้ ดิ้นครับ ชัก เออเนี่ยไปเอาครอบครัวเข้ามาทำไม ครอบครัวเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเออไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยเอามาเล่นได้ยังไง ครอบครัวเขาไม่ได้เล่นโซเชียลนะ <laughs> อ้าวแล้วที่มันเล่นงานเขาน่ะเขาเล่นโซเชียลไหมบางคนเขาก็ไม่ได้เล่นนะโซเชียลไม่มี เออแต่มันก็ไปเล่นเขาได้ ไม่เห็นมันพูดอะไรเลย เอออย่างยายเนี่ยอย่างตาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นโซเชียลเห็นไหม เออแต่ว่าลูกเขาจะทำคอนเทนต์มันก็เรื่องของเขา เออเขาก็ถ่าย ครอบครัวเขาเนี่ยมันผิดตรงไหน เออถามว่ามันถ่ายมาทำแบบนี้มันมันก็ไม่ทำ มันไม่กล้าด้วยซ้ำไป ที่จะเอาครอบครัวออกมาโชว์แบบเหมือนช่างใหญ่เนี่ยเอาลูกออกมาทำคอนเทนต์นะไปเที่ยวกันเออเอาลูก พาลูกไปเที่ยวแล้วก็แม่ก็ถ่ายทำคอนเทนต์ทำคลิปทำอะไรให้ เอฟ ซี เขาดูมันเคยทำไหมแบบนี้ไหมไม่มี <laughs> เอสก็ไม่รู้หรอกนะว่า สรุปแล้วมันยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่า เออ ครอบครัวอาจจะ แตกสลายไปแล้วก็ได้ เออ ใช่ครับผมนะครับคุณอนงมันก็พูดเอาแต่ได้ พูดเอาแต่ดีตัวเองแต่คนอื่นฟังแล้วมันไม่ดีไง ฟังแล้วมันไม่เข้าใจฟังแล้วมันเกิดความหมั่นไส้ เราไม่ได้เข้าฝั่งฝ่ายไหนนะเราพูดในแนวตามหลักของความเป็นจริงไง เออทั้งทั้งที่เรื่องราวพวกนั้นเนี่ย เขาทำคอนเทนต์อยู่ในครอบครัวเขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเรื่องธรรมดาเรื่องปกติเออให้ เอฟ ซี ดูอย่างงู้นอย่างนี้ แต่มันเอาไปเอาไปขยายความเอาไปชี้แจงให้ว่าโอ้เป็นคนที่ติฉินนินทาคนอื่นนะ อันนี้ โอ้มันแพงมากเลยนางงู้นอย่างนี้ เห็นไหม มันไปพูดให้ยายแบบแสดงอาการท่าทางของยายอ่ะ เออยายเขาโอ้ยมันแพงลุงนะ เอ้า ก็มันแพงจริงๆมันก็ต้องว่าแพงสิถูกไหมล่ะจะว่าถูกยังไง เออถ้าเขาบอกแพงก็บอกแพง เออของซื้อของขาย อ่า เขาก็พูดกัน มันก็ไม่ได้ผิดแล้วเขาคุยอยู่ในกลุ่ม อ่า ในครอบครัวเขา แต่นี่เอาไปขยายความบอกว่าเนี่ยสังคมเขารู้หมด ก็เพราะว่าลูกชายเขานี่แหละ เอาไปเผยแพร่ เลยทั่วโลกเลยรู้เลย ตามหลักมันไม่ได้มาหรอกที่ฝรั่งเศสน่ะ ลูกชายเขานี่แหละ เอามาทำคอนเทนต์ มันก็เลยมา <laughs> แอดว่ามันดูด มันดูดคลิปเอาไปมากกว่า เอ่อ ดูดคลิปเอาไป แล้วก็ไปโพสต์ นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละ ตัวเผยแพร่เลย เออ แพร่ แพร่สื่อไม่พอนะ แพร่เชื้อโรคอีก ไม่ตายนะครับ เออ เป็นอะไรที่น่ารังเกียจมากที่สุด เป็นอะไรที่มันน่าจะไม่เอานะ ไม่น่าจะเอาเยี่ยงอย่างนะ เอฟ ซี นะ อืม แบบเนี้ยไม่น่าจะทำเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วจะไปสอนลูกสอนหลานได้ไงว่าให้พูด อ่า นินทากาเล อ่า ชาวบ้านเขานะ ลูก เออ อย่างเงี้ยเหรอ เออ แล้วกล้าจะไปสอนลูกไหมว่า ลูกโตขึ้นมาก็นินทาชาวบ้านเขาเลยนะ <laughs> เออ อวดอ้างว่าลูกตัวเองเนี่ยเป็นคนดี เป็นคนที่มีศีลธรรม โอ้โห แม่มันเป็นอย่างนั้นจะมีศีลธรรมตรงไหนวะ ฮะ ถามหน่อย เออ ต้นไม้มันย่อมหล่นไม่ไกลต้น ถูกไหม เอฟ ซี เออ แน่จริงก็เอามาทำคลิปให้ดู อ่า ภาษากายหน่อยสิ นะ เออ ใช่ครับผม มันก็นินทาชาวบ้านไปทั่วเนี่ย เออ แล้วก็สอนแล้วก็บอกว่ามาคุยโม้บอกว่าโอ้ยลูกฉันดีทุกอย่างเลย เออ จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันเป็นไปได้ยังไง เราจะไปเห็นได้ไง นี่มันพูดเองทั้งนั้น เออ หลายๆเรื่องที่มันพูดมานะก็บิดทั้งนั้น เป็นเรื่องที่ไม่จริงไง เนี่ยหลายๆเรื่องอะไม่จริงทั้งนั้น ถ้ารู้เรื่องจริงๆจังๆแล้วเนี่ย จะโดนมันต้มตุ๋นแล้วได้นะ คนแบบนี้นี่เขาเรียกว่า อ่า เป็นพวกมิตร เอาจริงๆ